เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนี่ไงตำหอยนางรมใส่สายบัวนะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้าง น้ำลายไหลน้ำลายแตกนะคะ ดูสิคะ หอยนางรมตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ แต่ก็ นี่คือไซส์ขนาดกลางนะคะ ที่สั่งเขามานะคะ นานๆจะได้กินทีนะคะ ดูสิคะน่ากินไหมคะเพื่อนๆ <coughs> อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะคะว่าน่ากินแค่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะนะคะน่าอร่อยไหมคะ มากินด้วยกันนะคะ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ อุ้ย น่าอร่อยจังเลย น้ำลายไหลไปด้วยกันเลยค่ะ แวะมาทานข้าวทานปลาก่อนนะคะ แล้วค่อยไปค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ก็มีผักนะคะ มีสายบัวแล้วก็มีบวบงูแล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ น้ำลายไหลไปด้วยกันเลยเพื่อนๆจ๋าน่าอร่อยไหมเอ่ยอุ้ย น่ากินมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ อุ้ยแซ่บๆค่ะ ไปค่ะกินกันเถอะนะคะ มากินข้าวกินปลาด้วยกันก่อนจ้า